อ่ะอีหมาจะเอาอะไร
เอาหมีแพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้าอยู่ไหนหมีแพนด้าอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนนะโอ้ยนี่ไงไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยมีคนไปตำหมีแพนด้าไว้เออใส่ไว้ เออ อีหมาจะเอาอะไร
เอาเป็ดกับกับ
เป็ด duck duck duck
Duck อยู่ไหน
duck อยู่ไหนนะอีปาหาด้วย duck อยู่ไหน duck อยู่ไหน
หยิบมาเร็ว duck อยู่ไหนเอา
duck อยู่ไหนโอ้ยนี่ไง มีการลีลา มีการลีลานี่ไง duck
วางไว้ครับวางไว้นานๆน้องกายวางไว้ในกล่อง
ก็เก็บไว้ข้างล่างไงเออ มาอะไรอีกอะไร
เอา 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 sheep sheep แกะ
Sheep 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 อยู่ไหนนะ sheep นี่โอ้ยน้องกายหาเจออีกแล้ว
เก่งมากเลย เอา fish fish ปลา
Fish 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 อยู่ไหนนะ fish อยู่ไหนนะ นี่ไง เห็น fish แล้ว มันยังไม่ตายลูกปลา
Fish เอามาเลยหยิบมา
อีไปหยิบแล้วนะ fish อ่ะ มันยังไม่ตาย ใช่มันยังไม่ตาย เอาไปวางไว้ก่อน มันเป็นรูปเฉยๆใช่ใช่
วางใส่กล่องไว้ก่อนเร็ว
ครับ มาอะไรอีก
ต่อไป ต่อไปมาเอา chicken
Chicken chicken อยู่ไหน
chicken
chicken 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 นี่ไง โอ้ยน้องกายจับมาก่อนอีกแล้วโอ้ย
เอามาใส่กล่องไว้เร็ว
เอาไปใส่กล่องไว้ดิเอาไปใส่กล่อง เอาไปใส่กล่องไว้แล้ว ใส่กล่องไว้ ครับ elephant อีม้าอะไร elephant เหรอ
เอา elephant ช้างหยิบ
เอ้ย ยังไม่ตาย โอ้ยหยิบก่อนโอ้ยน้องกายได้อีกแล้ว ทำไมเร็วจังเลยเนี่ยฮะ
เอากระรอก
กระรอกกระรอกอยู่ไหนอ๋อ นี่ไง ลีลาจริงๆเลย
เอาวางไว้ในกล่องเร็วครับเก่งมากเลยเอา
เออลีลาจริงๆเลยตัวน้อยเลย
cat แมว
Cat อีหมาเจ้า
cat
cat แล้วเดี๋ยวอีหมาเจ้ายังไม่หมดเลยอีหมาเจ้า
cat แมว
cat
cat แมวอยู่ไหน
cat อยู่ไหนนะ cat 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 แมวอยู่ไหน
cat แมวอยู่ไหนเอามองหา
cat อยู่ไหนนะนี่ไง cat cat แมวอยู่ไหน
มองหาดีๆ
cat แมวอยู่ไหนนะ อยู่นี่หรือเปล่านะ
มองหา
cat แมว
เอาวางไว้สิ
ยังยังมันยังไม่ตายมันเป็นภาพครับ ฮะ
ต่อไปเอารถไฟ รถไฟอยู่ไหน
รถไฟปูนปูน train รถไฟ รถไฟอีไปหยิบรถไฟก่อนนะนะรถไฟอยู่ไหนนะโอ้ยหยิบสองอันเลย
เอาอันเดียวสิน้องกายน่ะ
อันไหนไหนรถไฟอ่ะอันไหนรถไฟ อันนี้ครับเอาวางไว้
เอาวางไว้เลยครับ
อันไหนไม่ใช่ก็วางไว้ก่อน ใช่
เหลืออะไร มาเอามอมอ
มอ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 อยู่ไหนมอ มอมออยู่ไหนอีไปหยิบมอมอก่อนนะโอ้ย เอาไปวางไว้ครับ
วางไว้ในกล่องเร็ว
มันตายแล้ว
มันยังไม่ตายมันเป็นภาพเฉย
เอาวางไว้สิครับน้องกายหยิบทีละอัน
มันตายเองเฉียบที่
มันตายที่ไหนล่ะ
ๆยังไม่ตายหรอก เนี่ยรถไฟไม่เอาไปเหรอรถไฟอ่ะรถไฟอ่ะ เนี่ยรถไฟเธอหยิบไปแล้วเมื่อกี้
เอารถไฟออกมาด้วยน้องกายหยิบมาแล้ว
เอารถไฟมาด้วย เอาไม่ใช่รถไฟนี่อะไรนะน้องกายหยิบอะไรไปนี่ไงมอมอไง ครับเหลืออะไร เอาเหลือรถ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 
รถบุนบูนรถยนต์ค่ะ
รถค่ะเย
มัน้ มันมันตายแล้ว
ไม่ตายหรอกเอาใส่กล่องไว้ก่อนเลยเย้เก่งจังเลยค่ะก็ตบมือให้พี่กายหน่อย
มันยังไม่ตาย เก่งมา ก
พี่กายตบมือหน่อย
เนี่ย
นะ
มันตาย
ยังไม่ตายมันเป็นภาพเฉยๆครับ
มีตายหรอก เป็นรูปภาพครับ
มันตาย
เนี่ย
ยัง